จุดแรกผมมองถึงเยาวชนคนรุ่นใหม่ แม้กระทั่งคนทุกรุ่นหนึ่งได้รู้เรื่องของประวัติศาสตร์ในจังหวัดภูเก็ตย่าจันย่ามุกมีบุญคุณแผ่นดินต่อบุญคุณแผ่นดินภูเก็ตอย่างไร เรื่องที่สองนอกเหนือจาก ทุกคนได้รู้เรื่องของประวัติศาสตร์ของจังหวัดภูเก็ตแล้วต่อมาก็คือพี่น้องประชาชนที่อยู่ในอำเภอถลางอำเภอเมืองและอำเภอกะทู้นั้นได้ออกมาจำหน่ายสินค้าจากที่ ทำมาตั้งแต่สมัยโบราณตั้งแต่เกือบ100 ปีที่แล้วมีตั้งแต่อาหารขนมนมเนยต่างๆสิ่งเหล่านี้มาให้กับคนรุ่นใหม่ก็ได้มาชิมและก็รู้แหล่งที่มา ของการทำของขนมด้วยนะครับประเด็นต่อมาสุดท้ายเรื่องของการท่องเที่ยว ต้องยอมรับว่านอกเหนือจากการท่องเที่ยวของคนไทยแล้วจะมีคนต่างประเทศอยู่ด้วยและมีคนจังหวัดเพื่อนบ้านตั้งแต่พังงากระบี่ระนองกลับมาเที่ยวด้วยสิ่งสุดท้ายเป็นมูลค่าของเงิน
ค่ะก็มาพบกับงานแสดงแสงสีเสียงแบบจัดเต็มนะคะ พบกับพวกเราสองคนได้ แล้วก็พี่ๆนักแสดงท่านอื่นๆนะคะ รับรองว่าโชว์ครั้งนี้ยิ่งใหญ่อลังการไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะคะ เนื่องจากว่าเป็นงานประจำปีที่น่าสนใจมากๆ แล้วเราสองคนก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลย
ใช่ค่ะ
สำหรับงานในครั้งนี้นะคะ
ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ
ใช่ค่ะมาให้กำลังใจพวกเรากันเยอะๆนะคะ
สวัสดีครับผมนายเรวัต อารีรอบครับ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ขอกราบเรียนเชิญพี่น้องประชาชน เที่ยวงาน สดุดีท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร เป็นการเทิดพระเกียรติ ย่าจันย่ามุก วีรบุรุษผู้กล้าของชาวจังหวัดภูเก็ต เราเริ่มจัดตั้งแต่วันที่ 14 15 มีนาคม ตั้งแต่ 6 โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนทุกวัน ผมขออนุญาตเชิญชวนพี่น้องประชาชน ให้มาเที่ยวงาน สดุดีท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร ละครอิงประวัติศาสตร์ ละครแสงสีเสียงจัดครั้งยิ่งใหญ่ประจำปี 2568 ณ อนุสรณ์สถาน หรือทุ่งถลางชนะศึกครับ ขอกราบเรียนเชิญพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ วันที่ 13 14 15 มีนาคมนี้ครับ ขอกราบขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ